ในวันที่ 25 มกราคมนะคะ ก็จะถึงกำหนดจ่ายหนี้ให้กับบริษัท เปเปอร์อาร์ต จำกัด สำหรับ INVOICE ตามใบวางบิลเลขที่ 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 เดือน 2 2558 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชีคือ 0811142607 นะคะ ซึ่งรายการค้านี้เมื่อเรานำมาวิเคราะห์แล้ว ก็จะเกี่ยวข้องกับระบบเจ้าหนี้ เราก็จะไปที่ ระบบเจ้าหนี้ และวิเคราะห์หนี้เข้า Workflow เราจะจัดทำใบเสร็จสินค้า เพื่อจ่ายเช็ค เล่มเอกสาร 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ เพราะว่าเราได้รับใบเสร็จจากเจ้าหนี้มา ยังไม่มีการบันทึกใบเสร็จเลยนะคะ เราก็จะ F3 เพิ่มเข้าไป เลขที่อ้างอิง ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไปที่วันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ 25/01 นะคะ ผู้ขายรหัสเราก็กดจุด enter เพื่อที่จะเลือก เราเลือกเป็น Paper Art นะคะ S02 ค้นใบวางบิลค่ะ แล้วก็พิมพ์ Y เข้าไป มันก็จะขึ้นหน้าให้เราระบุเลขที่เอกสาร ประเภทเอกสาร PR ใบวางบิลของระบบซื้อเล่ม 0001 ก็คือใบวางบิล เลขที่ภายในเราก็จะเลือก เพื่อค้นใบวางบิลที่ค้างชำระมีอยู่ใบหนึ่งซึ่งมีเลขที่ตรงเลขที่อ้างอิงตรงกับที่เราจะทำการชำระหนี้นะคะ ก็คือ 1160 ก็เลือกค่ะ คลิกโอเค โปรแกรมดึงข้อมูลมาให้ BI 0001/0001 24 เดือน 12 57 หน่วยเงินในเอกสารไม่ตรงกับใบก่อนหน้าไม่สามารถดึงมาได้ PI 0001 เลขที่ 0003 เลขที่อ้างอิง 8341 ครบกำหนด 19 เดือน 1 58 ไปที่รายการจ่ายนะคะ คลิกที่คอลัมน์แรก กดจุด เขาก็จะให้บันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินมัดจำเงินจ่ายล่วงหน้า ประเภทเอกสารธนาคารเราก็กดจุด Enter เพื่อเลือกประเภทเอกสารธนาคาร ก็คือเราจะเลือกเป็น CW ก็คือถอนโดยเช็ค เช็คเป็นเช็คจ่ายนะคะ เลขที่เช็คก็คือ 4567129 4567129วันที่ก็จะโปรแกรมรันมาให้ดึงข้อมูลมาให้ เราก็จะเปลี่ยนวันที่ due date เป็นวันที่ 10 due date เป็นวันที่ 15/02 เดือน 5 ปี 58 ผู้จ่าย ผู้รับก็คือ Paper Art สมุดบัญชีเงินฝาก กดจุด Enter เพื่อเลือก เราจะเลือกเป็นกระแสรายวัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ F10 เรียบร้อยค่ะ เราก็กดบันทึกอีกที F10 ลงบัญชีอัตโนมัติเป็นเดบิตเจ้าหนี้การค้า 1,583.60 เครดิตเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี 1,583.60 F10 บันทึก เสร็จแล้วค่ะ เราก็ Escape ออก ก็จะเห็นว่ามีใบเสร็จรับเงิน เพิ่มเข้ามาเป็นของ Paper Art เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณ